มันเลยยี่สิบนาทีแล้วนี่นาน้องหยาก็ยังไม่ลง <laughs> พี่ก็ว่าเอ๊ะสงสัยจะติดลม สงสัยจะติดลม <laughs> แต่เพื่อนก็มาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆก็เข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นผลดีไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ใต้กลางนะคะน้องยาบอกว่าใต้กลาง อะไรเนาะใต้กลาง ภาคใต้ก็ได้ภาคกลางก็ได้ใช่ไหมคะน้องยา <laughs> ภาคกลางภาคใต้ภาคกลางภาคใต้กลาง แต่ว่าอีสานเนาะว่าอีสานได้ด้วย <laughs> แม่นางเลบอกว่าอย่าหลอกฉันนะคะ <laughs> ยังยังแม่นางเลบอกยังยัง แม่น้องนะคะแม่นางเลก็คือกันนั่นแหละแม่นางเลนั่นแหละ <laughs> แม่นางเลบอกว่าเอาเอาอีกครึ่งชั่วโมงอีกสิบสองนาทีอีก อีกสิบนาทีไปไปมามาหนึ่งชั่วโมงนะคะ แม่นางเลก็ก่อนออกจากบ้านยัง ยังสู้เอาบ้านใหญ่ไปอย่ายังต่อไปอีก <laughs> เอาเลยแม่นางเล แม่นางเลแม่นางเลโจมตีน้องหยาแล้วเนี่ย <laughs> น้องหยามีอะไรจะสู้ไหมน้องหยามีอะไรจะแก้ไหม มันก็เป็นผลดีอะเนาะเป็นผลพลอยได้ <laughs> เป็นผลพลอยได้ไปด้วย เพื่อนก็เข้ามาแล้วเราก็ได้ยอดไลค์เพิ่มไปด้วย ได้เวลาเพิ่มไปด้วยนะคะไม่เป็นไรหรอก เราได้เวลาเพิ่ม ห้าสิบสามแล้วอีกเจ็ดนาทีค่ะทุกคน <laughs> อีกเจ็ดนาทีเนาะอีกไปไปมามาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกัน ดูกันดูกัน กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสามทุ่ม <laughs> ไปไปมามาได้หนึ่งชั่วโมงพี่ไม้ไม่ให้ลงนะคะน้องยาบอกพี่ไม้ไม่ให้ลง คุณบุญเกิดก็หัวเราะด้วยคุณเกิดก็อยู่ด้วยคุณบุญเกิดอยู่ก่อนนะอีกหกนาทีนะคะแค่หกนาทีค่ะทุกคน อีกแค่หกนาที อีกหกนาที ครบหนึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้ยเราเชื่อใจไม่ได้แม้กระทั่งตัวเองนะเนี่ย <laughs> ไว้ใจไม่ได้เลยแม้กระทั่งตัวเอง แม่เออพี่ไม้พี่ไม้ว่างละสินะคะแม่นางเล บางทีเพื่อนก็ยังสนุกอยู่ไงไม่ให้ลง เราก็อยากจะลงเพื่อนบอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ขอบคุณนะคะหกล้านดวงใจที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ยาวไปยาวไป <laughs> แม่นางเลบอกใช่ใช่แกชอบเพลงจะจะเต้นนะคะจะเต้น แต่ว่าบ้านน้องยาก็เปิดเพลงเพราะจริงๆด้วยแหละเพลงสนุกนะคะ เปิดเพลงสนุก พี่ฟังไม่ออกแต่ว่าแต่ว่ารู้ว่ามันสนุกอ่ะเพลงแบบว่าจังหวะสนุก ฟังไม่ออกหรอก ฟังเอาจังหวะนะคะ แม่นางเลว่าออกจากบ้านยาพี่เมียพี่ชบา ไปเขาจบเข้ายาสิบเก้าพอดี วิ่งไปวิ่งมาเนาะ ลุ้นบ้านพี่ชบาว่าจะจบก่อนถึงยาไหมจบพอดี จบพอดียา แม่น้องเลก็พักผ่อนบ้างนะแม่น้องเล เห็นบ่นว่าปวดตาอยู่ แม่น้องเลเวลาแม่น้องเลตั้งกล้อง ตั้งกล้องแม่น้องเลให้เอาระดับสายตาแบบใกล้ๆแบบ สายตาเราแม่น้องเลไม่ต้องไปก้มมาก ถ้าก้มมากแล้วมันจะปวด ปวดตรงท้ายทอยใช่ไหม แม่นางเลตั้งไลฟ์แล้วแม่นางเลก็นั่งแล้วก็นั่งอยู่สูงกว่า โทรศัพท์ใช่ไหม ต้องนั่งระดับเดียวกันหรือว่าก็ใกล้เคียงนะคะ ถ้าเราถ้าเราวางโทรศัพท์ต่ำกว่าแล้วเรานั่งสูง เราก้มอ่ะมันจะเมื่อย จะเมื่อยคอ ใช่ใช่ฟังจังหวะก็เพราะค่ะนะคะ จากน้องยา เข้ามาเข้ามาได้เลยค่ะแม่